เอ๊ะคุณแม่เอาเงินมาให้หนู เอาไปใส่กระเป๋าดีกว่า
กระเป๋าอะไรอะอยากเห็นอะ
เชิญดูหนูดี สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้หนูจะมาทำกระเป๋าเองค่ะ
นี่เป็นแบบนี้นะ นี่เพื่อนน้องหนูดีเขาให้มานะ เป็นแบบกระเป๋าเย็บมือนะ มันมีหลายรูปเลยอ่ะ น้องหนูดีดูซิมันมีรูปอะไรบ้าง
มีรูปนกคูกดอกไม้ไก่
ไก่
แล้วก็อมยิ้มเสืออุ้ยน่ารักจังเลยอยากได้อ่ะ
เสือช้าง
แล้วก็ช้างแล้วก็
คัพเค้ก
คัพเค้กแล้วก็เชอรี่
โอ้โห แล้วน้องหนูดีได้อะไรเนี่ย ข้างในจะเป็นอะไร เรามาแกะกันดูเลย
หนูเดาว่าน่าจะเป็นอันนี้
หนูเดาว่าจะเป็นคัพเค้กเหรอ
ใช่
โอเค โอเค ลองแกะดูนะ
1 2 3
แล้วรูปที่น้องหนูดีได้มาก็เป็นอันนี้ค่ะ นี่เป็นคัพเค้กอันนี้เอง โอ้โห น่ารักถูกใจเลยใช่ไหมคะ
ใช
อยาก่ได้อันนี้อยู่พอดีเลย โอ้โห วิธีการทำนี่ทำยังไงเนี่ย
เขาให้ทำอย่างนี้
ดูยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
คุณแม่เอา สายมันพันอยู่สายมันพันกันอยู่
โอเค เรามาเริ่มทำกันเลยนะ เริ่มจากต่อข้างๆนี้ก่อน ทำเป็นช่องว่างของกระเป๋าก่อน ดึงมา โอ้โห เส้นเดียวลากไปลากไป อย่างนั้นแหละ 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 เป็นไง เป็นไง
เริ่มเชื่อมต่อกันแล้ว
เชื่อมต่อกันแล้ว เชื่อมต่อกันแล้ว โอเค ต่อไป
เริ่มจากตรงไหนก่อนคะ
ฝั่งนี้ค่ะ
ฝั่งนี้
แล้วก็ทะลุมาตรงรูเดิม
อุ้ย
รูที่มันเหมือนกัน
ดูที่มันเหมือนกันเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ปึ๊บ
แล้วก็รู3ทางฝั่งนี้
รูสาม อุ้ย
โอเค
นี่
ลากมาให้สุดๆเหมือนเดิมเลย โอ้โห
เข็ม อุ้ยโอ๊ยบาดมือโอ๊ย
เข็มระวังเข็ม โอ้ย ระวังเข็มทิ่มมือเด็กๆ โอ้ย อย่าให้เข็มทิ่มมือ
ไม่ใช่มันทำมาจากไม้
มันไม่ใช่ไม้ มันเป็นพลาสติก แต่ก็ต้องระวัง
อ๋อ
เดี๋ยวมันทิ่มมือจะเจ็บเอา รูดมาอย่างนี้ โอเค ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ เด็กๆ จนครบฝั่งนี้เลย ดึง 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 ดึงให้สุด ดึงให้สุด เส้นยาวมากเลย ดึงไป
ทำไมเส้นยาวขนาดเนี้ย
โอเค ต่อไปทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ทำเหมือนเดิมไปเรื่อยๆเลย ฝั่งนี้จะเสร็จแล้วนะ อันสุดท้ายละ โอ้โห ก็เย็บแบบสวยบ้างตะปุ่มตะป่ำบ้างนะ <laughs> เป็นฝีมือที่สุดยอดไปเลย
ของใครเนี่ยใครทำเนี่ย
โอ้โห สุดยอดไปเลยโอ้โห
อุ้ย
เรียบร้อยแล้วนะ ฝั่งนี้ โอ้โห ต่อไปเราก็ประกอบกระเป๋าอีกฝั่งนึง
โอเค
เอามาติดมาอีกฝั่งนึงก่อน
ตัด หรือเปล่า
มาทำอีกฝั่งนึงแล้วนะ โอ้โห เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะ ดึงไปโอเคเก่งมาก
อันนี้ลูกอันนี้
อ่ะใส่เข็มใส่เข็ม
ใส่เคลมเหมือนเดิม
เข็มนี่หลุดง่ายมากเลยเข็มมันใหญ่อ่ะ อ่ะดีๆทำ เจาะรูให้มันตรงกัน
จริงๆหนูได้ทำตรงนี้นะ
อ่ะทำเร็วทำเร็ว
เหรอ
เอ้ยรูผิดแล้วรูข้างบนสิ เออรูบน
แล้วมาข้างล่างเหรอ
เหมือนเดิมอ่ะ เห็นยังเห็นรูอ่ะดึงมาดึงมา
อุ้ย
อย่าทำให้มันติด
ทำไมมันเอียงขนาดนี้ล่ะ
เก่งมาก ไหนดูสิรูให้แน่นๆเก่งมากเห็นไหมเหมือนเดิมแล้วอ่ะเหมือนเดิมเลยค่ะเข้ามารูเดิม
เอียง
อันสุดท้ายแล้วนะโอ้โห ฝั่งนี้สวยกว่าฝั่งนู้นเยอะเลยนะ เริ่มรู้หลักแล้วฝั่งนี้ตะปุ่มตะป่ำโอเคเริ่มรู้แล้วว่าต้องใส่ยังไง สุดยอดอันสุดท้ายเชือกหมดพอดีเลยเขาให้มาแบบพอดีพอดีนะอ่ะดึงมาโอเค
ยังไม่หมดเลยเชือกดูสิ
ฝั่งนี้สวยมากเลยดูสิเด็กๆโอ้โหแล้วดูฝั่งนี้ เงียว อันนี้มันเป็นความผิดพลาดของเราเล็กน้อยที่เราไม่รู้ว่าจะทำยังไงตอนแรก แต่ว่าขี้เกียจแก้แล้วนะ <laughs> เราก็โชว์ฝั่งนี้ไปเลยมันสวยอยู่นะ
เป็นพอไหม
เกือบแล้วได้ไหม
ได้เลย
ได้อยู่ไหม โอเคเกือบเดี๋ยวแม่มัดปมให้โอ้โหก็ได้อยู่นะ โอ้โหสวยอยู่
โอ้โหหนูได้กระเป๋ามาแล้วค่ะเดี๋ยวหนูจะตกแต่งนะคะ
โอเคเริ่มเลยเราต้องแต่งฝั่งนี้นะ
แต่งฝั่งไหน
เพราะว่าฝั่งนี้สวย <laughs> เวลาเราไปจ่ายตลาดเราก็โชว์ฝั่งนี้โอ้โหกระเป๋าฉันสวยมากเลยกระเป๋าเก็บค่าแชร์
โอเค
ส่วนของตกแต่งนี่มันจะเป็นสติกเกอร์แบบนี้ค่ะเด็กๆ
ลอกลอกลอก
ลอกออกมาลอกออกมานี่ตัวอย่างก็อยู่ตรงนี้ โอเคแปะเลย เฮ้ยผิดฝั่งป่ะ ถูกละ โอ้แม่ทำให้หนูเสียกำลังใจเนี่ยหนูคิดว่ามันถูกแล้วนะ โอ้โอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆแปะลงไปโอ้โห สวยสวยสวย
ถูกไหมเนี่ย
ถูกแล้วถูกแล้ว
ต่อไป
สวยสดงดงาม เขามีอะไรบ้าง สีเหลืองๆเป็นแบบข้างล่างใช่ไหมแต่ง แกะออกมาค่ะ น้องหนูดีแล้วนะมันเหนียวมากเลย สวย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 แปะลงไปให้เนียนๆนะ ให้มันเนียนๆค่ะ โอเค โอ้โห มากเลยอะ นี่แกะออกมาค่ะ
หนูอยากตกแต่งให้มันดูสวยขึ้น
แต่งให้มันดูสวยขึ้นโอ้โห
แบบนี้ แปะแบบได้ไหมเนี่ย
แล้ว ค่ะ แปะลงไป
แปะตรงไหนด
นี่ไง
ี
ดูตัวอย่างเขาแปะตรงไหน
โอเค ตัวอย่างเขาแปะแบบนี้
โอเคค่ะ โอเค
หัวใจ
ต่อไปก็เป็นหัวใจค่ะ แกะหัวใจออกมา แม่แกะดาวให้ละ ติดดาว แกะยากเหมือนกันนะ อันเนี้ยเหนียวนะ ต้องให้ผู้ปกครองช่วยอยู่นะเด็กๆ โอเค ตกแต่งเริ่มสวย เริ่มสวย ถูกต้อง ถูกต้อง ต่อไปเป็นอะไร นี่ มีอีกแล้วเนี่ย เป็นกลมๆกับดาวเหมือนกันนะ คุณแม่แกะนะ โอ้โห ดูสิติดอยู่ที่มือเต็มเลย
ขอดูกุ้ง
ติดติดติด โอ้โห ดูตัวอย่าง ดูตัวอย่าง สวยสวยสวย อันหนึ่ง ถูกต้องค่ะ โอ้โห กลมๆ เหมือนตัวอย่างเลยอะ พูดถึงก็ตรงปกอยู่นะ โอ้ สนุกนะ อันนี้แล้วก็ฝึกสมาธิดีมากเลยนะเด็กๆ เนี่ย คืออันนี้แม่ตัดคลิปมาแล้วนะ ความจริงคือใช้เวลาในการทำเนี่ยนานอยู่นะ ยิ่งถ้าเด็กเล็กน่าจะนานมาก แต่ก็สนุกนะ หนูดีเขาก็ชอบ สุดท้ายแล้วสีฟ้า
ฟ้า
โอเค สวยเลยค่ะ
วงกลม
วงกลมวงกลม
อ๋อตรงนี้
ตรงนี้ อีกอันนึงตรงนี้ โอ้โห เรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้โห ไหนโชว์กระเป๋าหน่อยค่ะ ทัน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  และนี่คือกระเป๋าเก็บค่าแชร์ของเจค่ะ ไม่ใช่ กระเป๋าเก็บเงินของเด็ก โอ้โห สวยนะ ดูสิ น่ารักมากเลย โอ้โห
อีกด้านก็ว่างเปล่า
อีกด้านก็ว่างเปล่า แต่อีกด้านนึงสวยนะ ดูสิ น่ารักอะเด็กๆ
วันนี้น้องหนูดีนะคะ ก็ได้กระเป๋ามาเก็บเงินแล้วค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้น้องหนูดีต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่บ๊ายบาย คุณแม่ หัวใจน่ารักใช่ไหมคะ ดูข้างหน้า แต่หนูดูว่าข้างหลังเหมือนเบี้ยวเลยอะ